ยีาา่สิด้าไทยกว่าไยเลยอไทยได้สุดบว่าเริ่ไมไหมเริ่ไมไหมเริ่ไมไหมเริ่มตะกี้ข้าม và para mình lấy tham sát lấy. Thật đấy. Panya parami năn, หาก phải đến sau an, muôn men chẳng đai, biến thao panya mahasat năn năn nai lok, phổ sum bát khẩu khang, đai เป็นอระหันกินาสาวกอาริยเจ้าได้เป็นเทวะบุตรเท,ทวะดาปัญาอินปัญญาพม <c oughs> อันใดนั่นบารมีนั้นก็ให้ได้ถึงสุขนั่นสิ่งเดียวแลเหตุดังนั้นหฮาตาตาคตก็จริงได้ย่องย่อ ปัญญาปาระมีเป็นอันวิเศษเพื่ออันนั้นและเฮาตถากาตก็จริงได้เทศนา,าบอกให้ยังบุคระบุคระยิงสายทั้งหลายในโลกให้พำเพนถือเอาปัญญาปารมีทุกคนและ ทุกคนและภูมิปัญญาทั้งหลายอหมยลีไม่มีเอาตาทาคดเ,เ,เอาตาทาคดนี่เป็นเป็น,เป,นเป็นต้นว่าเป็นต้นว่าเาถ้าเอาปัญญาปาระมีเป็น <c oughs> เป็นเป็น เป็นต้นเป็นต้นว่าบัวอันเกา่าบัวแมนอันเกา่าเป็นกกเป็นกกเป็นต้นไปได้แล้วก็แปลงตนแปลงปากแปลงใจให้มันอ่อนดี อย่าให้มีความแข็ง <c oughs> ความแข็งนั้นตั้สักอัน,อนภายตนตัวก็ให้มันอ่อนดีวาจาก็ให้อ่อนสปงยี <c oughs> ดีใจใจ,จก็ให้อ่อนดีให้ถือให้ให้ซื้อดีคันคันอดอดโมโหคันอดโมโหโทโสโกธะโมโหโทโสโกธะ คำคำเคียดนั่นได้แล้วเป็นตนแปลงปากใจเป,เป็นต้นแปลงปากใจบ่บ่บม,บมีให้คำแข็งอันใดดังนั้น,นดังนั้นว่า อันว่าปัญญาปารมมเจ้าปัญญาปารมีเจาวดวงวิเศษมาให้อยู่ในตนในใจนั่นแลปาฏนานเอาสุข อ,นนอันใดก็จริงก็จงสมฤทธิธิดังนั้นแล่ใช่ทางไหนทางนี้บอกปารมีปาตนาเอาสุขอันใด อันหนึ่งสัพพะสัพพะดังมวเออทั้งมวนและจักให้ได้ยังสุขอันใดนอันหนึนน่งนั่น,นแลทอ่อกปฝาดธนาเอา Nan. Oh, tên. Nan. Pau. Pau. Pau dai. Pau dai. Bo dai. Nhang pan para mi chau. Ma tang yu nay tun nay chay. นั่นแล้วก็จริงให้ได้ยังคำปาทนาปาทะนาอันนั้นก็จริงให้ได้บระบวระบวนเห็นเห็น ดังนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลายจรขนขนควายหาอันใดอันหนึ่งนั่นสักอันหนึ่ง ท่านก่เท่าท่านท่านก่นก่เท่าแปวงท่านก็ก็เท่าแหวงสะแหวงหาเอาแต่ปัญญาปารมีนั่นเป็นต้นทั้ง คนดังนั้นและภูมีปัญญาทั้งหลายและจักได้ปัสสะจากเสียเสียปัญญาปารมีภูดใด ผู้หน,นึ่งดังนั่นก็บอมีและวก็ประกอบด้วยด้วยปัญญาปาระมีนั้นทุกคนและสละเอ็นตุโตเอนะ เตนะเหตุดังนั้นเหตุดังนั้นบุคคลนิงซ้ายทั้งหลายในโลกเพื่อให้พัมเพนคันจ์ว่าลำเพนล้เพืองพัมเพนถือเอายนี้นพงพัมเพิงลำเพิงลำเพือง,งถือเอา ยังปัญญาปารามีนั้นให้ได้เทตุตุตุทุ้ไไ้ท<ว>ุทกับทุกุบตนุตนตนทุกคนทุกคนดังผูทมีปัญญาทั้งทุายนั่นทุกคน และก็แล้วก็จริจักให้ได้สุขละสุขละสุขะสุขะสุขะติในในสวรรสวรแล์และนิพพานก็ เทมีแต่ภูมีปัญญาทั้งหลายนั่นจกได้ mm. พัมพิน mm. พัม mm. พิง mm. ตาพากัน,กนได้ไปสะเว,ยส,วยสุขในสะวันและ นิพพานก็จัปะปะสัจจะปะเสียสยงังบุคระยิซงายทั้งทั้งหลายวิข้างฮะท,ที่ข้างอยู่ในโลกก็จักก็จักโล,โลเล Long hay long hay, hay. Ừ. hay. To cho chó long hay long ừ. hay chung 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 กินแหนงกินแหนงใจใจเมื่อพ่ายรุ่นเมื่อพ่ายรุ่นนั่นนั่นแท้ดีแท้ดีลีแล่ดีแล่บุคกะละผูโตเพียงนี้คือติดกันโตสองร้างภูมิใดตัวงอ Phụng đầy Mặc khay Thứng xúc Lèo Lèo Đăng năn co chinh Co chung ya gia Hay Hay Co chung hay bên. Hay Nhăn สุดท้ายนี้จบแล้วเนาะสุดท้ายนี้ก็จบแล้วเนาะเทศเทศุยังปัญญาปลาละมีมัดถุอนุโลมมัดทุอนรมลมเป็นหนังสือตัวยังโวทำเก่งไรเนาะเด่งกล้องสุดท้ายนี้ก็ขอให้องค์ป็นนิยม ท้ายนี้ก็ขอให้ออกตัวยันโยมอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่ากจะได้ความไข้อย่าสมีมีแต่ยูอันโ,นโนมีแตอยู่อันโนสุข,ขังพลังจบสมีก่อนจบสมีก่อนใต่ตัวเป็นตัวทำเงินมันตัวทำมีวิบวานไ,ได้เนะาะไปอ่านได้แต่กินเน้น ในอันตัวทำเลยนี่มันจริงนี่แหละตัวนี่แหละตัวทำนี้พี่นักเทศต่อ